Scatter <laughs> กูว่าเฉียดแน่เฉียดเปล่าหลุดแล้วนะคะมาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ได้ว่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนมาเจอกับมินนี่ในช่อง SLOTBOOM กันอีกแล้วนะวันนี้เรามาอยู่เกมร้านวิชาชีวิตของค่าย PG กันนะคะมาอัปเดตเกมนี้กันดีกว่าว่าปังอยู่หรือเปล่านะมา <coughs> วันนี้มาแบบไม่สบายนะเสียงแหบนิดหน่อยมาค่ะกับวันนี้เรามากับทุน 1,000 กว่าบาทของเรานะคะขอไล่ไปที่ bet 5 บาทก่อนนะ อยากจะรู้ว่าทุนน้อยเกมนี้จะแตกไหม ตื่นมาก็เงียบเลยนะ <laughs> โอ้ย ได้อยู่ไหม เงียบจัดๆเลยนะผ่านไป10 ครั้งยังไม่ได้อะไรเลยสักบาทกูยังไม่ได้ โอ้โหวายมาบ่อยมากแต่ไม่เข้าเลยนะ โอ้ย ผ่านไปแล้วเนี่ยครึ่งทางยังไม่ได้อะไรเลย scatter <laughs> กูว่าเฉียดแน่เฉียดเปล่าหลุดแล้วนะคะมาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ได้ว่ะทุกคน เฮ้ย scatter เข้าแบบงงๆมาแบบเงียบๆนะคะมาลุ้นกันดีกว่าเกมนี้นะมันจะมี feature ให้เราเลือกข้างในนะคะมา เริ่มกันค่ะทุกคนไป ขอให้ได้วายค้างก็ยังดีนะ โอ้ยคูณ3โอเคตัดตัวถูกนะคะ วายหน่อยโอ้ โอเคได้เพิ่ม10 ครั้งถือว่า ได้อยู่นะ มาดูกันค่ะได้แบบกระจุกอยู่นะแต่ถ้าได้ตัววายด้วยคือดีมากเลยนะทุกคนมันตัดตัวถูกไปให้เราแล้วนะสวย มาดูกัน scatter 15 ครั้งของเราจะได้อะไรบ้าง โอเค โอ้ยมา20 บาทว่ะคูณ3ได้อยู่60 บาท เข้าแบบงงๆเลยวะมาสวยอยู่ ดอกนี้ โอ้ยวายมาแบบนี้จุกไปนี่ คูณ3ว่ะมาเอาเรื่องขอตัวแพงดอกนึงพอเลย โอเคโอ้ย60 บาทเหลืออีก7 ครั้งขอ big win หน่อยสักรอบ โอ้ยไวมาไม่ได้อะไรเลยเว้ย สวยสวยสวยมาเหลืออีก3 ครั้งค่ะทุกคน โอเคคูณ3จัดไปที่60เหมือนเดิมมาทุกคน โอ้ยได้สูงสุดที่60 บาทเอง ดอกนี้ <laughs> รู้เรื่องเหมือนเดิมเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วจะได้ไหม big win ไม่เข้าเลย โอเคไม่เป็นไรค่ะ มาเงิน total win ของเราเนี่ย372 บาทอย่าลืมนะทุน bet แค่5 บาทเท่านั้นเองทุกคน มินนี่ขอพอก่อนเนี่ยใครที่อยากรู้นะคะมินนี่เล่นเว็บไหนเล่นเว็บตรงแต่งง่ายแบบนี้อยากมาเล่นด้วยกันนะคะทุกคนคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเล่นด้วยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้มินนี่ไว้ก่อนแล้วนะจุ๊บ